สวัสดีค่ะ อาจารย์วัฒนาสตานุมังนะคะ อาจารย์ประจำแผนกอิเล็กทรอนิกส์และแมคคาทรอนิกส์ค่ะ ในส่วนของ เอ็ม อาร์ ปวช สอง นะคะนักเรียนจะได้เรียนในส่วนของโมดูลเซ็นเซอร์ในงานอุตสาหกรรมค่ะ เซ็นเซอร์ในงานอุตสาหกรรมนะคะ ประกอบไปด้วย สอง วิชานะคะ คือวิชาอิเล็กทรอนิกส์กำลัง และก็วิชาเซ็นเซอร์ในงานอุตสาหกรรมค่ะ ในส่วนของ สอง วิชานี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์วัฒนาจะบอกในส่วนของย่อยๆนะคะ ว่าเขาต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ในส่วนของวิชาเซ็นเซอร์ในงานอุตสาหกรรมนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ไปก็คือ การใช้งานเซ็นเซอร์เบื้องต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ แสงนะคะ เซ็นเซอร์ความร้อน อุณหภูมิ และก็ในส่วนของ proximity sensor นะคะ เขาจะได้เรียนไป แล้วหลังจากนั้นก็ประกอบรวมกับวงจรเพื่อ control ให้โหลดใช้งานได้ตามที่ต้องการ และในส่วนของวิชาอิเล็กทรอนิกส์กำลังนะคะนักเรียนจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กำลังเบื้องต้นนะคะ ว่ามันมีการใช้งานอย่างไร แล้วก็รวมไปจนถึงการใช้งานโซลาร์เซลล์นะคะ พลังงานทดแทน อีกทั้งในเรื่องของวงจรภาคจ่ายไฟต่างๆนะคะ ซึ่งทั้งนี้และทั้งนั้นนักเรียนก็จะต้องสามารถประกอบวงจรพลังงานทดแทน โดยผ่านวงจรอินเวอร์เตอร์ และก็ใช้ในส่วนของพลังงาน แสงอาทิตย์ได้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นสมรรถนะของ เอ็ม อาร์ ปวช สอง ในในวิชาเซ็นเซอร์ในงานอุตสาหกรรมค่ะ
การใช้แสงค่ะ ถ้าเราเปิดหลอดไฟนะคะ ใส่ตัว แอล ดี อาร์ buzzer ก็จะดังค่ะ ถ้าดับ buzzer ก็จะดับค่ะ
โอเค
ก็จากคลิปที่ดูไปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านักเรียนเนี่ยเขาจะได้ในส่วนของทักษะการเรียนรู้ในเรื่องของการใช้เซ็นเซอร์นะคะอ่าไม่ไปในการ control วงจรต่างๆ อะไรพวกนี้นะคะ และในส่วนของการ ต่อพลังงานทดแทนนะคะก็จะมีการต่อใช้โซลาร์เซลล์นะคะอะไรต่างๆพวกนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะต้องไปออกแบบวงจรโซลาร์เซลล์ลักษณะต่างๆพวกนี้เขาจะต้องทำยังไงแล้วก็ต่อวงจรพลังงานทดแทนเบื้องต้นนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ สำหรับในส่วนของสมรรถนะเซ็นเซอร์ในงานอุตสาหกรรมนะคะ ก็คงจะมีประมาณนี้นะคะ ก็ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่ ได้ให้ความไว้วางใจกับวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกนะคะสวัสดีค่ะ